เหตุฉะนั้น ผู้ใดรู้ว่าอะไรเป็นความดีและไม่กระทำคนนั้นแหละจึงมีบาป รู้ว่าความรักมันดีเราต้องรักซึ่งกันและกันแต่เราเกลียดชังกันมันก็กลายเป็นบาป เสมือนแล้วก็ดูแลครอบครัวตัวเองแต่เราไม่ได้ทำนี่แหละคือความบาป ในชีวิตของท่านและชีวิตของผม ได้พบเจอและประสบมาพระคัมภีร์บอกกับเราว่าพระเจ้ามีความปรารถนาให้โลกนี้สวยงาม ในความรักของพระเจ้าพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา ขณะเดียวกัน สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ กับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ นะได้รับพระคุณพระพรมากมาย ที่เรากลับมาพบกันอีก ในวันนี้อย่างที่เคยบอกตั้งแต่ ต้นนะครับว่า วิถีชีวิตของเรานั้นมันมีทางเลือกมันมีทางเดิน นะครับความผิดบาปที่เกิดขึ้นในโลกนี้เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้หลีกพ้นได้แต่เว้นแต่ว่าเรานั้นจะ มี ความสนใจ มีความเอาใจใส่ในการค้นหาในการแสวงหามากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับความบาปนำเราไปสู่การพิพากษาการพิพากษานำไปสู่ความตายความตายนำไปสู่จุดจบของชีวิตแต่สำหรับพระคัมภีร์แล้วบอกเราไม่เพียงแค่นั้น ความตายไม่ใช่จุดจบของชีวิตแต่มันความตายคือการเริ่มต้นเดินทางชีวิตใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นแหละครับผมถึงมีความเชื่อว่าเมื่อผมมาเชื่อในพระเจ้าผมมาเป็นคริสเตียนผมมีความหวังว่าผมจะสักวันหนึ่งผมจะได้เดินทางที่ดีกว่านี้สักวันหนึ่งผมจะได้เดินทางในทางที่สะดวกกว่านี้สักวันหนึ่งผมจะได้เดินทางในที่ที่เป็นทางแห่งชีวิตที่ผมต้องการและผมก็เชื่อว่าหลายๆคนต้องการเช่นเดียวกัน นะครับในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่สามข้อสิบหกได้บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ที่การันตีพยานบอกกับเราว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าเข้ามาในโลกนี้แล้วก็เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่ต้องพินาศ ไม่ต้องตาย ไม่ต้องได้รับการพิพากษา แต่ จะได้ชีวิตนิรันดร์ นี่แหละครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องการนี่แหละครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมปรารถนานี่แหละครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องการคว้าออกมาให้ได้ผมจึงยอมเดินไปกับพระเจ้า ฉะนั้นวันนี้ผมขอนำและก็เชิญชวนทุกท่านเรามาค้นหาทางเส้นเดินทางนี้ไปด้วยกันว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะพบไหม ในพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบเก้า พระคัมภีร์บอกว่าและพระองค์ทรงตรัสกับเขาว่าจงตามเรามาเถิด ผมก็เชื่อว่าทุกท่านมีชีวิต และทุกท่านมีชีวิตที่ต้องมีต้องทำงาน มีธุรกิจการงานมีภารกิจประจำวันมีการเดินทางไปมามากมายท่านเชื่อไหม นะถ้าเกิดว่าท่านจะไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งท่านมักจะค้นหา ในแผนที่ว่าสถานที่นี้ฉันจะต้อง ใช้เวลาเท่าไหร่สถานที่นี้ฉันจะดูที่ว่ามีเส้นทางกินกี่เส้นทางที่จะสามารถไปได้เมื่อท่านก็ค้น ค้นค้นใน Google Map หรือว่าในในใน แมปแผนที่ เมื่อท่านพบแล้วท่านก็จะเดินตามทางนั้น ชั้นใดก็ชั้นนั้นครับในวิถีชีวิตด้านความเชื่อด้านวิถีชีวิตด้านการปฏิบัติ ด้านความรอด เราจำเป็นต้องค้นหาด้วยเช่นกัน ผมค้นหาพระเจ้ามาตลอดชีวิต ผมอยากจะเป็นพยานว่า เมื่อครั้งที่ผมยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่ ผมเกิดมาได้สามเดือนพ่อผมเสียชีวิต ผมอยู่ประมาณมหนึ่งมสองจำไม่ผิดคุณแม่ก็เสียชีวิต แต่ก่อนที่คุณแม่จะเสียชีวิตนั้น คุณแม่เนี่ยเลี้ยงลูกๆห้าคนนั้นลำบากเหลือเกิน คุณพ่อเป็นคนกะเหรี่ยงที่อยู่ฝั่งพม่าอยู่พะอัง นะพอพี่ชายโตขึ้นนะครับไปอยู่ที่บ้านของญาติพี่น้องที่อยู่ฝั่งพม่าแล้วไปบวชเป็นเณร บวชเป็นเณรแล้วก็บวชเป็นพระนะบวชเป็นพระแล้วศึกษานะพระธรรมนะจนจนขั้นจบนักธรรมโท นะเสร็จแล้วเนี่ย วันหนึ่งคุณแม่ไม่ค่อยสบายก็ล้มป่วยเป็นเป็นระยะระยะแล้วสุดท้ายก็บอกกับพี่สาวว่าไปหาพี่ชายให้กลับมาอยู่เมืองไทยและมาช่วยทำหากินเลี้ยงน้องๆต่อไป พี่สาวก็ไปหาพี่ชายที่พม่า สึกออกจากการเป็นพระมาอยู่เมืองไทยทำมาหากิน เกิดอะไรขึ้นครับ พี่ชายผมมาอยู่เมืองไทยได้สองปี ท่านก็ ศึกษาพระคัมภีร์และมาเป็นคริสเตียน ผมนี่งงมาก ผมสงสัยมากว่าเอ๊ะ จากการที่ มีศาสนาที่แน่วแน่ จากการที่เขาได้ศึกษานักธรรมอย่างเข้มข้นจากที่เขาได้บวชเป็นพระอย่างยาวนาน ทำไมบัดนี้ มากลายเป็นคริสเตียนเสียแล้ว ผมก็ถามว่าพี่เป็นทำไม เขาก็บอกว่าถ้าน้องอยากรู้ มาอยู่กับเขา ผมตัดสินใจไปอยู่กับพี่ชาย ตั้งแต่ต้นที่ไปอยู่กับพี่ชายวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า หลายๆปีไปอยู่ประมาณ สี่ห้า ปี ในที่สุดผมก็ถึงบางอ้อคำถามที่ผมถาม ความสงสัยที่ผมเคยสงสัยว่าโลกนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรชีวิตนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่คอมพิวเตอร์มีคนสร้างแต่สติปัญญานั้นใครให้ใช่รถยนต์มีคนสร้างแต่สติปัญญาที่ต้องผลิตรถยนต์นั้นใครให้ใช่มีเหล็กมีบ้านมีช่องทุกอย่างมีใครให้ มันต้องมีคนสักคนหนึ่งที่ เป็นต้นกำเนิดของสิ่งเหล่านี้ เมื่อผมมาศึกษาในพระคัมภีร์เมื่อผมอ่านในพระคัมภีร์ บางอ้อ ทันทีเลยว่าอ๋อ แท้ที่จริงแล้วโลกนี้ชีวิตนี้สรรพสิ่งนี้ มันมีเจ้าของ นั่นก็คือพระเจ้าพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าได้ทรงส่งลงมาในโลกนี้เพื่อเป็นพระบุตรของพระเจ้าองค์เดียวและเพื่อทุกคนที่วางใจพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่จะได้รับชีวิตนิรันดร์พระเยซูเข้ามาในโลกนี้พระเยซูถูกปฏิเสธจากมนุษย์พระเยซูถูกฆ่าโดยมนุษย์เพราะมนุษย์ไม่ยอมรับพระเยซูมนุษย์ไม่ยอมรับความเชื่อที่พระเจ้าให้มนุษย์ไม่ยอมรับพระเยซูมนุษย์ไม่ยอมรับศาสนา มนุษย์ไม่ยอมรับสิ่งที่พระเจ้าหยิบยื่นให้แต่มนุษย์ยอมรับในสิ่งที่เขาเชื่อเองเขาปฏิบัติเองเขาทำเองเขานำเองเขาสร้างเองเขากราบเอง นี่แหละคือปัญหา ฉะนั้นในวันนี้ยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบเก้าบอกว่าพระเยซูจึงตรัสกับสาวกทั้งหลายว่าจงตามเรามาเถิด แล้วท่านจะเห็นทางนั้น วันนั้นและวันนี้ ผมก็ตามเส้นทางนี้แหละครับ อยากจะให้ทุกท่านลองเดินตามเส้นทางนี้ด้วยกัน บางคนก็มีคำถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่า เราเป็นคนบาปและคนบาปเนี่ยมันทำลายชีวิตเราอย่างไร นะครับ พระคัมภีร์โรมบทที่สามข้อยี่สิบสามบอกว่าทุกคนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า การเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ทำให้เรานั้นห่างเหินไปจากพระเจ้าทำให้เรานั้นมองไม่เห็นพระเจ้าทำให้เรานั้น ไม่สามารถเอื้อมพระเจ้าได้ ทุกครั้ง เวลาเราเจอปัญหาเราประสบพบ อุปสรรคหรือ ประสบกับเหตุร้ายอะไรต่างๆครั้งใดครั้งหนึ่งก็ตามในชีวิต เมื่อเราจนปัญญาเราไม่มีทางออกเราไม่มีทางสู้เราไม่มีทางหนีเราไม่มีทางรอด เรามักจะภาวะพนมมือ มองขึ้นฟ้าและอุทานขึ้นว่าโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าโลกนี้ชีวิตนี้มีจริงโปรดช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิด ท่านรู้ไหมครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเอ่ยนั่นแหละ จริงๆแล้ววงเล็บก็คือพระเจ้านี่เองครับ พระเจ้าที่เรามองไม่เห็น พระเจ้าที่เราสัมผัสไม่ได้ พระเจ้าที่เราแตะต้องไม่ได้ แต่มนุษย์เราเนี่ย มักจะเชื่อในสิ่งที่สัมผัสได้จับต้องได้มองเห็นได้ ด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงบรรจงสร้างผลิตอะไรต่างๆมากมายมา เพื่อจะลงใจ เพื่อ ให้เกิดความสบายใจเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ ท่านเชื่อหรือไม่ นั่น หลายๆคนก็ได้ประสบมาแม้กระทั่งผมเองก็ได้ประสบมาเช่นกันแต่ เมื่อผมได้รู้จักพระคัมภีร์ผมได้เข้าใจว่าชีวิตของเราเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ฤทธานุภาพของพระเจ้าได้หลุดออกไปสง่าราศีของพระเจ้าได้หลุดออกไปเราจึงกลายเป็นคนบาปบาปมันกั้นเราระหว่างพระเจ้ากับ เราเราจึงมองไม่เห็นจริงๆแล้วพระเจ้าอยู่ข้างๆเรานี่แหละจริงๆแล้วพระเจ้าอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละจริงๆแล้วพระเจ้าก็อยู่เพียงข้างเราคอยเฝ้าระวังดูเราเสมอว่าลูกเมื่อไหร่ลูกจะกลับมาลูกเมื่อไหร่ลูกจะกลับใจลูกเมื่อไหร่ลูกจะ ทำดีลูกเมื่อไหร่ลูกจะยอมรับ บิดาพ่อพระเยซูคริสต์นี้เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับในวันนี้ผมอยากขอท้าทายให้ทุกท่านนั้นได้เข้าใจว่าทุกคนเป็นคนบาปพระคัมภีร์ได้เปิดเผยว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปความเจ็บป่วยก็คือผลของความบาปการความรักที่เยือกเย็นลงเกลียดชังกันนี่คือผลของความบาปความเสื่อมทรามทางศีลธรรมก็ผลของความบาปการสงครามก็ผลของความบาปโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาก็ผลของความบาป สุดท้ายอะไรที่ร้ายแรงที่สุดความตายนี่แหละผลของความบาปฉะนั้น เราจะทำอย่างไรเพื่อให้หนีพ้นจากความบาปนี้เหมือนอย่างที่พระคัมภีร์ยอห์นบทที่สามข้อสิบหกที่ได้อ่านไปตั้งแต่ต้น เพราะพระเยซูคริสต์รักมนุษย์ พระองค์จึงเข้ามาในโลกนี้ช่วยมนุษย์ให้รอด เราไม่รับเราไม่ได้รับความรอดหรอกครับ เราไม่มีโอกาสได้รับความรอดหรอกครับ ถ้าเรา ไม่เดินตามพระเยซูเหมือนกับยอห์นบท ที่ได้กล่าวไว้ เราไม่มีโอกาสได้รับความรอดถ้าเราไม่ยอมที่จะก้าว ออกมาสักก้าวหนึ่งเดินตามพระเยซูไปไม่มีวันเพราะพระคัมภีร์บอกเราว่าไม่มีความรอดในผู้อื่น ในผู้อื่นไม่มีความรอดเลย เศรษฐีมหาเศรษฐีมีเงินมีทองพันพันล้านหายาหาหยกหายาหายาปฏิชีวนะหรือหายาอายุวัฒนะเพื่อมาให้ชีวิตตัวเองนั้นยืดยาวมันไม่มีเป็นไปได้ ทุกคนต้องตาย ความตายคือความเสมอภาค นะครับความตายคือความเสมอภาคของทุกๆคน ที่พระคัมภีร์บอกเรา ในกิจการบทที่สี่ข้อสิบสองบอกว่า ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย ด้วยว่านามอื่นซึ่งให้เรารอดได้ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า ทั่วใต้ฟ้าแม้ว่าเราจะแสวงหาความรอด จะแสวงหาชีวิตที่ยืดยาวจะแสวงหาวิธีการป้องกันไม่ให้ตาย ไม่มีเลย ไม่มีจริงๆนะครับไม่มีจริงๆนะ มี ตัวอย่างตัวอย่างหนึ่ง สตรีท่านหนึ่ง ลูกชายเป็นคริสเตียน เขาก็รักลูก ลูกคนสุดท้องก็เป็นคริสเตียนเขาก็รักลูกตัวเองมาก ในที่สุดเมื่อลูกคนสุดท้องไปรับเชื่อในพระเจ้า เขาโกรธเขาโมโหเขาไม่พอใจ นะครับด้วยธรรมชาติของเด็กที่อยู่บนดอยนั้นนิสัยดีเรียบร้อยไม่ดื้อไม่ซนไม่ต่อต้านไม่คัดค้าน การลงโทษของพ่อหรือแม่ เสียส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นเมื่อ เด็กคนนี้ไปรับบัพติศมาและกลับมาแม่ไม่ปลื้ม แม่ก็พยายามลงโทษตีเฆี่ยน และกลางคืนในคืนนั้นแม่ก็มัดเขาที่ใต้ถุนบ้านเพื่อลงโทษ ความเป็นเด็กรู้สึกว่าหวาดกลัว เมื่อทุกคนอยู่บนบ้านแต่ตัวเขานอนอยู่ใต้ถุนบ้าน ในป่าในเขาท่านลองจินตนาการดูสิครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับเด็กคนหนึ่งที่จะนอนใต้ถุนบ้านเพียงคนเดียว แต่เขารู้ว่าพระเยซูพระเจ้าอยู่เคียงข้างเขาเขารู้ว่าพระเยซูกำลังส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองเขาตลอดค่ำคืนนั้น และตื่นเช้าขึ้นมาแม่ก็มาลงมาดูอ๋อยังมีชีวิตอยู่ แม่ก็ปล่อยเขาไปในที่สุดแล้ว น้องชายก็ไปอยู่กับพี่ชายต่างเป็นคริสเตียน นะความรักที่พระเจ้าให้กับพี่ชายกับน้องชายคนนี้ก็พยายามดูแลแม่เอาใจใส่แม่ take care แม่เลี้ยงดูแม่หาอาหารให้แม่นะซักผ้าให้แม่ทำทุกอย่าง มันเป็นความรักที่มากกว่าเดิม นะจริงอยู่แต่ก่อนเราก็มีความรัก แต่เมื่อเรามารู้จักพระเจ้าองค์นี้เรามีความรักมากกว่าเดิมเรามีการดูแลเอาใจใส่ญาติพี่น้องมากกว่าเดิมเรามีการแคร์คนอื่นมากกว่าเดิมเรามีการห่วงใยคนอื่นมากกว่าเดิมเรามีการช่วยเหลือและเสียสละบริการชุมชนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคนอื่นมากกว่าเดิม แม่ก็เห็น คุณแม่ก็เห็น สุดท้ายแล้ว ยังไงคุณแม่ก็ไม่ยอมมา ไม่ยอมมาเชื่อในสิ่งที่ลูกๆเชื่อ เพราะว่าแม่ มีความรู้สึกว่าฉันมาไม่ได้ฉันแคร์สังคมอยู่ฉันมาไม่ได้ฉันยังละอายสังคมอยู่ฉันมาไม่ได้ฉันยังอายเพื่อนอยู่ฉันมาไม่ได้ฉันยังมีบรรพบุรุษที่จะต้องยึดถืออยู่ฉันมาไม่ได้ฉันยังต้องสานต่อขนบธรรมเนียมประเพณีที่ฉันยึดในตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนี้อยู่ มาไม่ได้ สิ่งเหล่านี้รั้งแม่อยู่ข้างหลัง แม่ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามปัญหาเหล่านี้ได้เพื่อมาอยู่ในชีวิตที่พระเจ้ากำลังจะประทานให้ สุดท้าย เมื่อนานเข้านานเข้า เมื่อคุณแม่คนนี้จะเสียชีวิตลง รู้สึกว่าเกิดมีความกลัวขึ้นมา โอ้จะต้องพลัดพรากจากพี่น้องแล้วจะต้องพลัดพรากจากลูกๆแล้วจะต้องจากทุกคนแล้วโอ้ยฉันหดหู่ฉันรู้สึกว่า ฉันไม่รอดแน่ๆก็คิดถึงคำพูดที่พูด ลูกๆพูดอยู่เสมอว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเยซูเราจะมีความรอดเมื่อเรามาเชื่อพระเยซูเราจะได้รับความรอดเมื่อเรามาเชื่อพระเยซูเราจะมีชีวิตนิรันดร์เมื่อเรามาเชื่อพระเยซูเราจะไม่ต้องตายอีกเมื่อเมื่อเรามาเชื่อพระเยซูเมื่อเราตายไปแล้วพระเยซูมาเราจะฟื้นขึ้นมาเมื่อเรามาเชื่อพระเยซู แล้ว พระเยซูจะเสด็จกลับมาคนที่ฟื้นขึ้นมาก็จะได้พบกับคนที่ตายไปแล้วคนที่ตายไปแล้วก็จะได้ฟื้นขึ้นมาจะเห็นกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ คิดถึงเรื่องนี้ ก่อนที่แม่จะเสียชีวิตห้านาที แม่พูดไม่ได้แล้วเสียงเบา ก็กวักมือเรียกลูก ลูกชายก็ไปฟังที่ข้างปากแม่ แม่บอกว่าอย่างไรรู้ไหมครับพี่น้อง คุณแม่เขาบอกว่าลูกชาย คุณแม่เชื่อแล้วว่ามีพระเยซู คุณแม่เชื่อแล้วว่าพระเยซูนั้น ช่วยคุณแม่ คุณแม่เชื่อแล้วว่าพระเยซูนั้นให้ชีวิตนิรันดร์กับทุกคน คุณแม่เชื่อแล้วว่าพระเยซูนั้นมีจริง แม่ยอมรับพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นถ้าแม่ตาย อย่าลืม ปักไม้กางเขนที่หลุมฝังศพแม่ด้วย เมื่อน้องชายได้ยินที่พี่ชายเล่า น้องชายก็น้ำตาไหลออกมา พี่น้องครับ ท่านจะต้องรอถึงเวลานั้นเหรอครับ ที่จะแสวงหาเส้นทางนี้ ท่านจะรอถึงเวลานั้นเหรอครับ ที่ท่านจะเชื่อพระเจ้า ในขณะที่ท่านไม่สามารถที่จะชื่นชมความรักของพระองค์ได้ ในสามารถในขณะที่ท่านไม่สามารถที่จะบอกเล่าความรักที่พระเจ้าให้กับท่านนั้น ให้กับคนอื่นได้ อย่าเลยครับ อย่าไปรอถึงวันนั้น แต่จงเริ่มที่จะแสวงหาพระเจ้าตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป เพราะว่าในผู้อื่นไม่มีความรอด มีแต่องค์พระเยซูคริสต์เท่านั้นคือทางแห่งความรอด ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหกได้กล่าวไว้ว่า พระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดไปถึงสวรรค์ ได้นอกจากจะมาทางเรา ไม่มีใครไปสวรรค์ได้ ผมต้องการไปสวรรค์ ผมจะไปเองไม่ได้ ทุกท่านต้องการมีชีวิตที่รอด แต่ก็ไม่สามารถรอดได้ พระเยซูบอกเราว่าพระองค์เป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครไปถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นถ้าท่านอยากจะมีชีวิตนิรันดร์ อย่าลืม เดินเข้ามา ให้ชีวิตกับพระเยซู ถ้าท่านต้องการพ้นจากความตาย อย่าลืมเดินเข้ามาหาพระเยซูคริสต์ ท่านจะได้รับความรอด ถ้าท่านต้องการพ้นจากการพิพากษาตายนิรันดร์กาลโดยที่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีก กลัวในสิ่งนี้ ขอให้ท่านเดินมาหาพระเยซูคริสต์เจ้า ท่านจะได้รับความรอด ท่านจะได้รับการลดโทษหรือการยกโทษความผิดบาป และพระเจ้าจะประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับท่าน นี่คือข่าวดีที่ผมอยากจะฝากทุกๆท่าน ให้กับ พระเจ้าเป็นผู้ที่จะทรงนำท่านทั้งหลาย นะครับ พระเยซูคริสต์ได้บอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงช่วยเราในขณะที่เราขาดกำลังเป็นคนบาป เป็นศัตรูกับพระเยซู พระเยซูสิ้นพระชนเพื่อไถ่บาปของเราทุกคน ฉะนั้น พี่น้องทุกหลายครับ พระเยซูได้ซื้อท่านไว้แล้ว ด้วยราคาที่แพงมาก ผมมีครอบครัวทุกท่านมีครอบครัวแต่วันหนึ่งถ้าคนหนึ่งจะเสียชีวิตและถ้ามีหมอบอกว่าพ่อคุณพ่อคุณแม่หรือคุณลุงคุณป้าท่านสามารถเสียชีวิตแทนคนนี้ได้ไหมผมคิดว่ายากมากไม่มีใครหรอกครับที่จะยอมเสียชีวิตแทนคนที่แม้เราเองรักมากก็ตามนะครับแต่พระเยซูเป็นใครเพราะพระเยซูเป็นพระเจ้าพระเยซูเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาพระองค์รักเราพระองค์ช่วยเราพระองค์ไถ่เราในขณะที่เราขาดกำลังในขณะที่เราอ่อนแอในขณะที่เราทำบาปในขณะที่เราต่อต้านพระเยซูพระเยซูยังรักเราพระเยซูยังยกโทษให้กับเราพระเยซูยังไถ่เราให้รอดพ้นจากความผิดบาปเหลือแต่เราเท่านั้นครับที่จะเดินมาหาพระเยซูฉะนั้นในกิจการบทที่สามข้อสิบเก้าได้บอกว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงหันกลับและตั้งใจใหม่เพื่อพระเจ้าจะทรงลบล้างความผิดบาปของท่านเพื่อวาระพักผ่อนหย่อนใจจะได้มาจากพระพักตร์ของพระเจ้าในวันนี้พระคัมภีร์พระเยซูคริสต์ได้บอกท้าทายทุกท่านนะครับจงกลับใจเสียงใหม่จงหันกลับมาถ้าหากชีวิตของท่านที่ผ่านมาไม่สะดวกสบายเดินมายังพระเจ้าท่านจะได้พบความสบายเมื่อที่ผ่านมาของท่านชีวิตของท่านนั้นประสบแต่ปัญหาความทุกข์ยากลำบากจนเดินมาหาพระเจ้าพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองท่านชีวิตของท่านที่ผ่านมาพบปัญหาความเจ็บป่วยความเจ็บไข้โรคภัยไข้เจ็บมากมายเดินมาหาพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐเยียวยารักษาท่านเมื่อชีวิตของท่านกำลังล้มละลายล้มเหลวไม่เป็นท่าและถึงขนาดว่าต้องการทำลายชีวิตตัวเองเดินมาหาพระเยซูครับพระเยซูจะประทานชีวิตท่านให้ใหม่โดยที่ท่านนั้นจะมีกำลังจะมีกำลังที่เป็นกำลังหลักที่พระเจ้าจะอยู่เคียงข้างท่านไม่ว่าท่านจะทำอะไรต่อไปท่านจะมีสติจะมีสัมปชัญญะจะมีปัญญาจะมีความรักจะมีความเมตตาจะมีการยับยั้งชั่งใจและจะมีการขอบคุณพระเจ้าอยู่เสมอฉะนั้นจงหันกลับมาแสวงหาเส้นทางที่พระเจ้าได้มอบไว้ให้กับเราในโลกนี้ในเวลานี้จากข่าวสารนี้ที่ท่านได้ยินฉะนั้นในวันนี้ผมมีความภูมิใจที่จะขอนำเสนอความรักของพระเจ้าผ่านพระคริสตธรรมคัมภีร์ให้ทุกท่านไปแสวงหาดูที่นี่มันมีทางรอดที่นี่มันมีทางเดินที่นี่มันมีทางออกสำหรับความตายหากท่านกลัวความตายตลอดนิรันดร์จงแสวงหาพระเจ้าท่านจะได้รับชีวิตนิรันดร์ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ